ได้เนาะ นะ วันนี้ก็รับศิษย์อีกหนึ่งวันนะครับใครจะมาก็มาได้เลยเรื่อยๆครับเรื่อยๆนะมาได้วันนี้ก็ทั้งวันแหละนะครับผมก็อยู่ที่สำนักเหมือนเดิมนะครับวันอาทิตย์ จะรับลูกศิษย์แบบไม่ไลฟ์สดนะครับแบบไม่ไลฟ์สดนะใครจะมาก็มาได้เลยนะครับไม่ต้องจองคิวนะครับ นะก็จะมีเบอร์โทรสอบถามเส้นทางอะไรต่างๆอยู่ที่ บริเวณ หน้าเพจนะครับก็ไปดูได้แล้วกันประมาณ 3-4 เบอร์นะครับนะไล่ๆโทรดูนะครับวันนี้ ฝนตกบางพื้นที่นะครับรอครับนะก็มาได้ยันบ่าย 3 โมงเย็นนะครับ3 โมงเย็นมาถึงที่นี่นะครับยังได้รักษาหรือไม่ก็เสริมดวงอยู่นะครับ ค่าครูแล้วศรัทธาแล้วกันนะครับนะไม่มีตังค์ซื้อข้าวสารก็ไม่ต้องซื้อนะครับไม่ได้บังคับอะไรถ้าซื้อมาก็มาใช้จ่ายเนี่ยแหละนะในการพัฒนาสำนัก ตอนนี้ก็เร่งสร้างนะครับเตรียมงานวันที่ 7-8 นะครับวันที่ 7 แล้ววันที่ 8 นะ ใครจะมาก็มาได้เลยไม่ต้องจองคิวนะครับสำหรับวันนี้นะครับวันนี้รับลูกศิษย์อีกหนึ่งวัน แบบไม่ไลฟ์สดนะครับใครที่แบบ หน้าบางนะครับ การงานหัวเพื่อนล้ออะไรต่างๆก็มาวันอาทิตย์ นะแต่ถ้าเกิดแบบไม่สนโลกไม่อะไรก็มาวันเสาร์ครับมี2วันให้เลือกนะครับเสาร์และอาทิตย์นะครับช่วงนี้ก็จะเปิดรับ2วันร้อนตังครับช่วงนี้โอเคนะครับสวัสดีครับผมตัดเลย